สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกกับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ สิงห์เลมอนโซดาและทูบีคลิปนะครับท่านผู้ชมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราทำงานกันยาวนานมากนะครับ ก็ตั้งแต่ตื่นตั้งแต่6โมงเช้านะครับ เพื่อที่9โมงเราออก แล้วก็เราถึงบ้านเนี่ยก็คือตอนที่อัดคลิปนะครับ ขาดไป3นาทีเที่ยงคืนนะครับ ถ้าลองคิดดูเอาแล้วกันครับว่ามันโชกโชนมากขนาดไหนในวันนี้นะครับก็ส่วนของ การแข่งขันเนี่ยเปิดหัวดี แต่ว่าปิดท้ายในเพลียหน่อย ก็คือมวยชายต้องรอต่อไปไร้เหรียญ3สมัยซ้อนนะครับ ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนาน เราไม่เคยเว้นวรรคการรอคอยจากมวยมากขนาดนี้นะครับ มวยชายนะครับย้ำกันอีกทีว่ามวยชาย ปรากฏว่าการชกในครั้งนี้เนี่ย รวบให้เลยก็คือกระสุนตกที่ปลายยก2นะครับในการชกมวยสากลนะ ปาร์คเดอะเอ็กซ์โปซิติยง เดอะปารีสนอร์ทวิลปานนะครับ คู่ตรงกับเวลาบ้านเราเนี่ย 02:20 นาที บรรจงสินสิริหรือว่าลาดนะครับซึ่งเป็นนักมวยจาก ขุนหารจังหวัดศรีสะเกษในวัย 31 ปี เจ้าของเหรียญทองแดงมวยสากลเอเชียนเกมนะครับ 2022 แพ้ให้กับอัลวาเรส บอร์เจส อาริสแลนดี้ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกปีที่แล้วฮะจากคิวบา คือบรรจงเนี่ย ในครั้งนี้ ก็ต้องยอมรับจริงๆ ว่าแพ้ในยกแรกเนี่ยคิวบาเดินหน้าเข้ามา แล้วดักต่อยบรรจงดักต่อยจังหวะ2แต่ว่านักมวยคิวบาเนี่ย มีการเขาเรียกว่าต้องบอกว่า ถอยได้ดีแล้วก็ต่อยได้หนักแน่นกว่านะครับแล้วก็ขึ้นนำไปก่อน 4-1 พอยกที่2เนี่ยบรรจงต้องบุก พอบุกไปเพราะว่าคะแนนเป็นรอง แล้วก็ ในช่วงยก2ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบรรจงต่อยดีมากนะครับ แต่พอมันถึง2ยก2นาทีผ่านเนี่ยพอนาทีสุดท้ายเนี่ยไปโดนพายุหมัดของนักมวยจากคิวบาไปชุดใหญ่เลย แล้วเราก็แพ้ไป4เสียงเสมอ1เสียง คือจุดเนี้ย1นาทีนี้ ผู้สื่อข่าวพวกเราเนี่ยก็ได้ถามกับทั้งตัวของโค้ชของตัวโค้ชเองและตัวบรรจงว่ามันใช่ใช่ไหมสำหรับว่าปลายยก2เนี่ยมันชี้ชะตาของเกมนี้เขาบอกว่าใช่นะครับเพราะว่า2นาทีแรกเนี่ยบรรจงทำได้ดีกว่า แต่เมื่อมวยเขาดูภาพรวมไม่ได้กดคะแนนเหมือนเมื่อก่อน ก็เสร็จเลยนะครับเสร็จเลย แล้วก็ยกสุดท้ายไม่มีทางเลือกครับพอเดินหน้าอย่างเดียวก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็แพ้ไป0-5บรรจงยอมรับในความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับแล้วก็บอกว่ามาถึงขั้นนี้ก็ดีที่สุดแล้วตัวเขาคงจะเป็นโอลิมปิกแรกและโอลิมปิกเดียว จากนี้ขอซีเกมแล้วจบเลยนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่านักมวยชายของเราเนี่ยประเทศไทยยังคงไร้เหรียญต่อไปนะครับ3สมัยติดต่อกัน เราได้ครั้งสุดท้ายจากพันตรีแก้วพงประยูนนะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทเหรียญเงินนะครับคราวนั้นเนี่ยแพ้ โจซื่อหมิงนะฮะหรือว่าชูชิงหมิงนั่นเองนะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทที่มหานครลอนดอนเมื่อปี 2012 เพราะนั้น มวยชายไม่ได้เหรียญมาตั้งแต่ที่ลอนดอนริโอเดจาเนโรก็ไม่ได้นะครับที่โตเกียวก็ไม่ได้และครั้งนี้ก็เช่นกัน ไม่ได้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยผ่านมาแล้ว6วันอาทิตย์นึงอะนะกำลังจะครบอาทิตย์หนึ่งสำหรับกีฬาโอลิมปิกประเทศไทยยังไม่ได้เหรียญมาครอง โดยที่คือถ้าบรรจงได้วันนี้มันก็ยังคง อย่างไม่เป็นทางการแต่สุดท้ายก็คือยังไม่ได้เพราะนั้น ก็ต้องดูต่อครั้งที่แล้วเนี่ยหลายคนแฮปปี้ดีใจเพราะว่า คือครั้งที่แล้วมันได้เร็วอะนะครับต้องบอกว่าได้จากเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจแค่วันที่2ของการแข่งขันแล้วกว่าจะได้เนี่ยก็ นู่นเลยจากมวยหญิงนะฮะก็ ปลายเลยทีเดียวนะครับครั้งนี้ก็พูดกันตรงๆตอนนี้เนี่ยเราคงเหลือ ตอนนี้ที่ลุ้นกันได้จะๆนะครับก็คือมวยหญิงนะฮะต่อยวันเสาร์ มวยสากลหญิงเนี่ยนะครับรุ่น50กิโลกรัม ใน รอบ16คนสุดท้ายเราชนะได้ทั้ง2คนนะครับก็คือจุฑามาศรักสัตว์เอาชนะซาบีนาโบโบคูโลวาจากอุซเบกิสถานไป 5-0 แล้วก็ในรุ่น66กิโลกรัมหญิงเนี่ยนะครับก็คือน้องบีนะฮะจันแจ่มสุวรรณเพ็งต่อยได้แจ่มมากโดนนับก่อนในยกแรก แล้วพลิกกลับมาเอาชนะบริเกตเอมบาบี้จากคองโกไป 4-1 เหลือ2คนเหลือ2คนนะครับ นะเวลานี้ต้องรอดูเลยว่ามวยจะ มา8ตอนนี้เหลือ2แล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันแบดมินตันที่ ปอลเดลาชาเปลอารีนานะครับ เราออกสตาร์ทวันนี้ด้วยชัยชนะของวิวกุลวุฒินะฮะวิทิตสารซึ่งเป็นมือ8ของโลกด้วยการเอาชนะเคนตะนิชิโมโตะมือ10ของโลกจากญี่ปุ่นไป2-1 เกม จากนั้นในชายคู่เนี่ยในรอบ8คนสุภัคจอมเกาะกับกิตินุพงษ์เกตเรนเนี่ยมือ23แพ้ให้กับหลี่หยางกับ หวังฉีหลินจากไต้หวันนะฮะมือ12ไป 0-2 ตกรอบเช่นเดียวกันกับเมซ้ายนะฮะ สุภธิดาเกตทองมือ16ก็แพ้อากาเนะยามากุชิไป 0-2 อากาเนะนี่ตัวแสบเลยท่านผู้ชม แสบจริงๆ อากาเนะนี่เป็นคนที่เธอเนี่ย เล่นโอลิมปิก3สมัยนะครั้งแรกเล่นที่ริโอเดจาเนโรที่บราซิลครั้งที่2เล่นที่โตเกียวบ้านของเธอแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมาเล่นที่ปารีสปรากฏว่า3ครั้งเนี่ยเขี่ยนักกีฬาไทยตกรอบ2คนนะฮะ ปีที่ริโอเดจาเนโรเนี่ยก็เอาชนะ เมนะฮะรัชนกอินทนนท์ไปในรอบเดียวกันเนี่ยนะฮะในรอบ16ครั้งนี้เล่นเมมาแล้วเล่นน้องเมมาครั้งนี้มาเล่นเมซ้ายอีกนะครับ แสบมากคืออากาเนะยามากุชิเป็น ท่านคงเห็นครับว่าเป็นนักแบดมินตันที่ถ้าใครมาบุกใส่นะ มีปัญหาทุกคนนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เล่นงานได้นะครับเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่จะต้องเล่นเกมน็อกแบบนี้ ในเกมใหญ่แบบนี้เนี่ยที่ชอบโชว์นะครับแล้วอากาเนะก็เข้ารอบเมซ้ายตกรอบนี่คือนักกีฬาไทยณเวลานี้วันนี้เราชนะจากกุลวุฒิเราชนะจากจุฑามาศแล้วก็จันแจ่มยังอยู่ในเส้นทางเพียงแต่ว่า โอกาสในการต่อสู้ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือวิวกุลวุฒิเนี่ยวิวนั้นจะต้องเจอกับมือหนึ่งของโลก ในวันนี้นะครับก็คือฉืออยู่ฉีจากจีนนะฮะวิวก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีความกดดันอะไรหรอกนะครับเขาพร้อมที่จะสู้เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเป็นรองทั้งประสบการณ์เป็นรองทั้งเทคนิคเป็นรองในเรื่องของรูปเกมแต่มองว่าตัวเขาอะไม่มีความกดดันเลยและถือว่าโอลิมปิกที่ครั้งนี้เนี่ยครั้งแรกของเขาเนี่ยถือว่าได้กำไรแล้วนี่คือแนวคิดที่ดีนะฮะแล้วส่วนหนึ่งที่วันนี้เป็นการ วันนี้เนี่ยขออภัยนะครับเพราะว่าต้องจับอันนี้ขยี้หน่อยเพราะว่าเราตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อกี้ก่อนถึงบ้านเนี่ยเจอฝนปารีสถล่มอีกนะฮะตกกันอีกก็จากรถไฟแล้ววิ่งมานี่ก็เป็น100 เมตรนะครับก็เจอเข้ามานิดหนึ่ง คือวิวเนี่ย มีทัศนคติที่น่าสนใจนะทัศนคติที่ดีเลยแล้วก็บอกว่า มือขวาที่มันถลอกแล้วมีปัญหาเพราะพุ่ง ไปรับเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับแม้ว่าจะเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แซว ผมกับคุณเต้ยแม่กองใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาแล้วบอกว่าเสื้อสวยนะครับพี่ <laughs> นะฮะก็ ไปกระหึ่มโลกออนไลน์ทีคือเชื่อว่าหลายคนที่ตามมาก็คงจะทราบดีว่าวิวเนี่ยเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่เนี่ยเขายังรู้เลยว่าวิวเนี่ยเป็นแฟนหงแดง เขาก็บอกว่าแหมพอทีมชนะมันก็จิตใจสบายไปด้วยมันก็เหมือนกับ คนทั่วไปนักกีฬาก็เหมือนคนทั่วไปนะฮะแบบนั้นนั่นเองนะครับวิวผ่านเข้ารอบไปเจอกับ ฉืออยู่ฉีนะฮะในวันนี้เวลาบ่าย 3 โมงของประเทศฝรั่งเศส3ก็4 5 6 7 8 2ทุ่มนะ2ทุ่มเราติดตามกันนะครับ นักกีฬาคนอื่นที่ลงสนามในการแข่งขันในวันนี้นะครับก็คือ กอล์ฟอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือกอล์ฟบุคคลชายวันที่1เนี่ยโปรเพชรนะฮะพัชระคงวัดใหม่1 under par 70อยู่อันดับที่29แล้วก็โปรอาร์มเกรเดชอภิบาลรัตน์เกินไป3 over par อยู่ที่53นั่นเองเอาเท่านี้นะฮะอันนี้เอาวันนี้แล้วกันโปรแกรมในวันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับโปรแกรมในวันนี้มีการชิงชัยทั้งสิ้น23เหรียญทองครบ1สัปดาห์23เหรียญทองก็คือเรือพาย4เหรียญทองนะครับว่ายน้ำ3เหรียญทองที่ชิง2เหรียญทองมีจักรยานยิมนาสติก ยูโดและเรือใบ แล้วก็ชิง1เหรียญทองก็มีกระโดดน้ำยิงธนู กรีฑาแบดมินตันนะครับขี่ม้าฟันดาบยิงปืนและเทนนิส นักกีฬาไทยที่จะลงทำการแข่งขันสำคัญสุดๆก็คือชายเดี่ยวรอบ8คน 20 นาฬิกาอย่างที่บอกครับวิวกุลวุฒิจะพบกับ ทาง ฉือยูฉีซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกจากจีนนะครับตามเชียร์น้องกันแข่งคู่เดียวนะแข่งคู่เดียวนะแบดมินตันตอนนี้เหลือวิวกับเมย์แล้วครับเมย์จะเล่นในวันพรุ่งนี้นะวันที่3กอล์ฟแข่งขันที่เลอกอล์ฟเนชั่นแนลปารีสนะครับอยู่ในไลน์เดียวรถไฟฟ้ากับที่บ้านเลยแต่ว่าออกไปไกลพอสมควรเป็นวันที่2ตามดูโปรเพชรกับโปรอาร์มกันต่อไปยิงปืนที่ชาโตรูชูตติ้งเซ็นเตอร์นะครับยิงปืนสั้นสตรี 25 เมตรในรอบคัดเลือกของเรามี2คนครับก็คือกมลลักษณ์ แสนชากับธัญพรพฤกษากรนะครับลงเล่นในเวลาบ่าย 2 โมงแล้วก็เรือพายที่แวซูมานคอนิคอลนะครับก็ 14:54 น.เปรมณัชวัฒนานุสิทธิ์จะลงสนามแล้วก็ปิดท้ายด้วยกรีฑาที่สนามสตาร์ดเดอฟรองซ์สนามที่ฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกแล้วก็โปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโรเนี่ยแหละครับ ฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกปี 98 ทาง โปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโรด้วยการชนะฝรั่งเศสปี 2016 นะครับ ก็ สุเบนรัตน์อินแสงจะลงทำการแข่งขันขว้างจักรในเวลา 01:20 น.ตามเวลาของประเทศไทยนี่คือโอลิมปิกที่3ของเธอแล้วนะครับก่อนหน้านี้ลงที่บราซิลได้ที่ 24 แล้วก็ครั้งล่าสุดที่ญี่ปุ่นได้ที่ 19 นะครับนี่คือภาพรวมของการแข่งขัน ส่วนในเรื่องของ จริงๆผมจะจริงๆอยากจะแยกแล้วออกมาพูดให้ฟังแต่ว่าเอาขอเป็นทิ้งท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องเดือดของ นายกรัฐมนตรีของอิตาลีซึ่งก็รับไม่ได้เพราะว่าวันนี้มีหญิงเสมือนชายขึ้นชกโอลิมปิกเกม เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะฮะในมวยโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ครับที่ปาร์คเดอะเอ็กโปซิยงเดอะปารีสนอร์ทวิลปานเนี่ย ปรากฏว่าอิมานเคลิฟซึ่งเป็นนักมวยพันธุกรรมเสมือนผู้ชายชาวแอลจีเรีย ผมพูดคำนี้นะฮะว่าเป็นนักมวยที่มีพันธุกรรมเสมือนผู้ชายนะครับ เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในรุ่นเวลเตอร์เวท หลังจากที่แองเจล่าคารินีจากอิตาลีเนี่ยถอนตัวชกไปได้เพียงแค่ 46 วินาทีและเป็นข่าวใหญ่โตมาก คือเคลิฟเนี่ยเป็นหนึ่งใน 2 นักกีฬาที่ถูกอนุมัติให้ลงทำการแข่งขันในมวยสากลหญิงในปารีสเนี่ย พวกเธอ ถูกตัดสิทธิ์จากมวยชิงแชมป์โลกหญิงเมื่อไม่ผ่านอะไรฮะไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติเพราะมีฮอร์โมนระดับเพศชายหรือว่า เทสโทสเตอโรนสูงกว่าปกติ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้หมายความว่าเธอ แปลงเพศจากผู้ชาย มาเป็นผู้หญิงนะแต่ ใน หลักใหญ่ใจความก็คือ ฮอร์โมนของเธอเนี่ย มันสูงกว่าเช่นเดียวกับหลินอยู่ติงซึ่งเป็นนักมวยชาวไต้หวัน นะฮะซึ่งหลินอยู่ติงเนี่ยจะชกในวันนี้วันศุกร์นะฮะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่า มีความเข้าใจในความคลาดเคลื่อน ผมไม่ทราบว่ามันจะคลาดเคลื่อนไปถึงขั้นไหนนะแต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ใน คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC เนี่ยเป็นผู้ดูแลมวย ไอบ้าเนี่ยไม่ได้ดูแลนะครับอย่างที่เชื่อว่าหลายคนทราบกันดี ทีนี้ไอบ้าเนี่ยถูกยกเลิกสถานะการเป็นองค์กรควบคุมดูแลกีฬาระดับโลกแล้วก็ กีฬาระดับโลกก็คือกีฬามวยเนี่ยในโอลิมปิกโดย IOC นี่ดูแลแทนนะครับ ทาง IOC ก็ระบุว่าปฏิบัติตามกฎเกณฑ์คุณสมบัติ ทุกคน ของการเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็นักมวยทั้งสองคนเนี่ยนะครับหลินอยู่ติงด้วยแล้วก็ตัวของ นักมวยที่มีปัญหาวันนี้ก็คืออิมานเคลิฟด้วยนะฮะว่าไม่ได้เพิ่งชกมาแต่ชกตั้งแต่โอลิมปิกครั้งก่อน นะมันก็เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานามากมายนะครับเราก็คงจะต้องมาติดตามให้ฟังกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรก็คอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยติดตามกันนะครับคือในตัวของเคลิฟและก็หลินยูติงเนี่ยเข้ารับการตรวจในศึกชิงแชมป์โลกที่อิสตันบูลปี 2022 แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือปีที่แล้ว 2023 คือหลินเนี่ยไม่ยื่นคำอุทธรณ์นะแต่เคลิฟเนี่ยยื่นคำอุทธรณ์แล้วคำอุทธรณ์ผ่านด้วย นะเพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องนี้คงต้องดูกันต่อไปเพราะว่าณเวลานี้อิมานเคลิฟเองยังอยู่ ในเส้นทางของการแข่งขัน ยังไม่มีการตัด ออกไปแต่อย่างใดนะครับหลายคนก็มองในเรื่องของศาสนาครับหลายคนก็มองในเรื่องของ anatomy species ก็แล้วแต่ซึ่งโดยหลักถ้าแอลจีเรียท่านคงทราบถ้า ตามหลักทางศาสนาเนี่ยเขาแปลงเพศไม่ได้แต่ ที่เราเห็นที่มาคือก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็มาแล้วก็ อย่างที่บอกครับว่าเป็นพันธุกรรมอ่ะเขาเสมือนกับ ผู้ชายนะครับฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกติอันนี้เดี๋ยวคงจะต้องตามข่าวกันต่อไปนะครับเราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้แหละแต่อยู่ในกรอบในเกณฑ์นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขออนุญาตพักก่อนวันนี้หนักจริงนะครับไปละขอบคุณฟาร์มเฮาส์นะครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันครับขอบคุณ สิงห์เลมอนโซดาครับแล้วก็ขอบคุณ To Be Gift Feel Free วันนี้ผมไปแล้วนะสวัสดีครับ